โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ในสการ DeadPowerGamer นะครับ อยู่ผมในพีนะครับ โอเค หลังจากที่เราหายไป หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานใช่ไหมครับ ก็แล้วก็กลับมาพร้อมกับ intro แล้วก็ new sponsor ใหม่ของเรานั่นก็คือร้าน Advance Game Store หรือ AGS นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เรามากันก็คือเราจะมาพูดเกี่ยวกับ ด้าน ไอ วิธีการชำระเงินนะฮะ แล้วก็ของที่เขาขายส่วนมากแล้วเราควรจะทำอะไรกับ การสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างแรกเราก็เปิด Google Chrome มา <laughs> ไอ้ต้องบอกทุกขั้นตอนเลยนะโอเค แล้วก็เข้าเฟซไปครับ แล้วก็พิมพ์ไป ว่า Advance Game Store ก็น่าจะขึ้นกันแล้วแหละ โอเค เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็น ร้านAdvance Game Store 1.1 นั่นเองก็คือร้าน AGS นะฮะ ก็รับขายเกมแบบ Amazon Uplay Origin ผ่าน Steam นะฮะ โดยรับผ่านซื้อผ่านระบบ True Money นะครับ โอเค สมมติว่าเราอยากจะซื้อเกมเนี้ย สมมติผมอยากได้แบบ อะไรเดียซินเอา Hitman Absolution เอ้ยชั่นนะกัน แล้วก็กด คุมไปเลยเนี่ยคุมชื่อมัน ทีนี้ เราก็ กดไปครับ คือหลังจากที่เขามีการโพสต์อัปเดต ไอเนี่ยครับโพสต์อัปเดตของครับ ก็ให้เรากดไปที่การเติมเงินนะฮะ เติมเงินทีนี้พอกดเติมเงินปุ๊บ ป้าบ ป้าบก็จะขึ้นเป็นระบัตรนี้นะฮะ แล้วก็อย่างแรกที่เราจะทำเลยก็คือต้องใส่รหัสบัตรทรูซึ่งเราจะใส่มั่วไป 1 3 4 5 6 7 9 10 11 โอเค อีเมลเราก็ใส่อีเมลเราไปครับ ถ้าถามว่าทำไมอีเมลผมใส่อย่างนี้ก็จะตอบไปเลยว่า ตอนนั้นเพิ่งเล่นคอมใหม่นะครับ เพิ่งเล่นคอมใหม่ แล้ว เราก็ อะไรอะเพิ่งเล่นคอมใหม่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เน็ตเนี่ยมันต้องใช้อะไรอะไรยังไงเงี้ย เราก็เลยไปใส่เว็บด้วย ผมไม่รู้ว่าอีเมลแม่งแบบต้องมีเว็บอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นเพิ่งรู้แบบว่า อะไรอะไอเนี่ยมันเป็นเว็บ มันต้องมีเว็บอะไรเงี้ยเป็นเน็ต อันนี้ที่ผมบอกให้คุมไปครับ แล้วก็กดวางไว้ครับ ทีนี้เบอร์โทรศัพท์เราก็ใส่ไป เบอร์ อ่ะ แถม ตกลงโอเค กดโอเคไปครับ แล้วก็รอจนกว่าจะขึ้นหน้าเป็นหน้ายืนยันนะฮะว่ารหัสนี้ผ่านผ่านผ่านอะไรยังไงนะฮะ ทีนี้พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาทำการนะ เราก็เขียนหน้าโพสต์วอลไว้ครับ ยืนยันการชำระเงินเกม ตืดแอป Hitman Absolution ด้วยบัตร True Money ของผมก็จะเขียนเป็น 250 บาท 150 บวก 100 เวลา ก็เอาเวลา ไม่เอาอย่างนี้เนี่ยครับ เวลาก็เอาประมาณกะกะเอาก็ประมาณ 19.19 ดีดีดีเลขสวยเลขสวย แล้วก็ใส่อีเมลเราไปครับ อีเมล เฮ้ย ใส่ Steam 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 ก็ใครอยาก add มาอยากอะไรมาก็ add มาได้ครับไม่ว่าไม่กัดโอเค ทีนี้เราก็ใส่ชื่อเป็นไอ้นี่ไปครับ อีเมลครับ อีเมล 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 ปึ๊บ แล้วก็ นี่ เสร็จแล้วเรากดโพสครับ ทีนี้จะเป็นการเสร็จการยืนยันนะฮะ ก็ วันนี้ก็เราก็ได้มา รู้แล้วว่าวิธีการสั่งซื้อผ่านร้าน Advance Game Store นั้นเป็นยังไงนะครับ เราก็ คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บาแจ้จุ๊บๆ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Advance Game Store ด้วยนะครับ สวัสดีครับ